อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่สี่ อ้าวมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสองตัวอีแม่ใหญ่หักฟดใหม่ตีไว้ก็บ่ฟัง มาแล้วเซียนลูกแฝด ส่วนเซียนลูกแฝดนี่ แม่ครัวก็คุยกับเพิ่นตำมือแรกคุณแล้วเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินนำกันเนาะ บนนี่คือสูตรคำนวณของเพิ่นแปดหกหก โอ้หกนี่ก็เข้าอยู่เด้เนาะ วิ่งล่างหา ส่วนล่างหลุดไป ส่วนเลขสองตัวนี่ อ่าเซียนลูกแฝดก็ว่ามาแต่ทางไกลมาแต่ประเทศนอกก็ได้ถามในคลิปอยู่เนาะว่ามาแต่ใสได้มาจังใด มาแต่อิสราเอลแม่ครัวก็บ่รู้จักว่าเลขอิสราเอลดัง ดัง เพียแม่ครัวหัวแต่สิฮู้จักปังก่อนเลขสิออก สามสี่ มื้อนี่ แต่ว่าเซียนลูกแฝดโทรไปก็บ่เพิ่นก็บ่เว้ารายละเอียดอีหยังเด้ แม่ครัวก็บ่ฮู้จักว่าอ่าเลขอิสราเอลผู้ใดอิสราเอลอิสราเอลก็บ่ฮู้จักว่าเขาถึงมาจักงวดจักงวดก็บ่รู้ เพิ่นได้มาแต่อยู่ อ่าเขาเจ้าเบิ่งอยู่ช่องอื่น บาดนี้พอเซียนลูกแฝดมาลงช่องแม่ครัวแม่ครัวก็บ่ฮู้ว่าเอ๊ะเป็นอิสราเอลอีหยังเลขมาแต่ไสไปจังใดก็บ่รู้ว่าได้มาจังใดแม่ครัวก็เลยบ่ได้สอบเพิ่น แต่ว่าสอบเพิ่นก็จะบอกหรือบ่บอกก็บ่รู้เนี่ยเพิ่นก็ได้นำอ่า ได้มาจังใดไปจังใดนี่เฮาก็บ่รู้เนาะ บาดนี้ไปเบิ่งของเขาเจ้าว่ามันดังคักหลายได้ไปเบิ่งของเขาเจ้าเขาเจ้าก็นัดมื้อนัดเว้นเนาะ โอ้ยมันละบ่คือของเฮา บัดใดแท้ของเฮานี่สิเป็นตัวแท้บ่ซะดิ เจ็ดสี่หกเขาจะว่าตัดเล่นว่าซั่น อ้าว หมวยแม่ครัวก็ยิงใส่ตัวนี้แล้วก็สิยิงใส่ตัวนี้ติ อ่าเลขวิ่งเงินล้านของแม่โอ้เลขวิ่งเงินแสนของแม่ครัวบนเงินแสนน่ะ มาติดมาติดสี่กับหกคิดว่าแปดกับหกเนี่ยบ่กอดข้อกันมาดอกเพราะว่าเพิ่นเด่นมาแล้วนะของแม่ครัวน่ะ เอา สิได้ไปถามเซียนลูกแฝดเด้มื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นโทรมาแล้วเมื่อกี้เพิ่นสิเว้าเรื่องใดกับเฮา
โอ้ยาย
ฮัลโหล เป็นไดฝนตกว่าอยู่พุ่น
โอ้เปียกมันมือเป็น
บ่ทันได้เครื่องในห้อมบ่ดำหน้าเดียวนี่
บ่ยังมันสิบไรเนี่ย
อุ้ยเฮ็ดไปจังไดกระดอกกระแดแท้น้อ เฮ้อ
ห้าสิบไรยาย
ฮะ
ห้าสิบไร
ปัดโทษปัดโทษ เฮ้อเอาไปไว้จังไดเงินเลขเล่ากระถึก
ขายแล้วมึงมีเงินเหรอ ใช่แล้ว
เออเออ อันแม่ขั้วไปบ่ถึงดวงดาวตัวว่าหัน วิ่งอัน
เป็นไง
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์กับหนึ่งแมันบ่ปักหลักสิบศูนย์กับหนึ่ง บานนี้ไปฮอดเด่นฮอดศูนย์หาแม่เซียน โอ้ยไป
มัน
ฮะ
น้ำมันรถไปก่อนน้ำมันรถไปก่อนบ่
บานนี้บานนี้มาอันเจ้าโทรมาให้ข่อยแปดกับเก้าเนาะ ข่อยก็เล่นศูนย์แปดกับศูนย์เก้าเว้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดแหม
อืม
เอาแต่ศูนย์นี่บ่บ่เอาอันอื่นนี่ เอา มาเข้ารัฐบาลไทยเฮาว่าจังไดเกาะ อ่ารัฐบาลไทยงวดที่มาไปได้ไปเลขไปได้เลขเข้าเจ้ามาจังไดก็เว้าสู่ฟังแหน่
น้องไส้นะน้องไส้ ไปงานเกาหลี
อ๋อ เกาหลีเกาหลีคืออิสราเอลอยู่นี่
โทรบอก โอ้ยมีแต่เดียวทีเดียวลุงข้าว
เอ้ยเนาะทำ
เดียวครับ
เออ โอ้น้องไส้อยู่พุ่นบ้านเถาะ
ญี่ปุ่นนะ
โอ้เพิ่นเลยได้มาจากน้องไส้
เป็นน้องไส้ตัวบอก
โอ้นี่ล่ะอัน เอฟ ซี อยากรู้ว่าที่ไปที่มานี่ไปจังไหนมาจังไหน
เดี๋ยวน้องแซ่บที่เออเจียวนะเขามาเขามาให้
โอ้อันที่แรกเฮากับบ่เสียของเฮาเนาะเฮากับแนวกับเฮาหัวกะลงเป็นคลิปแรกเนาะ
ธรรมดานะ
เออบาดนี้ เฮาก็ว่ามันของข้าเจ้าสิเป็นของแท้บ่ได้แท้ของเฮาเพิ่นเป็นของแท้เนาะ
เอาเป็นของปลอมมา
<laughs>
ยากกันด้วย ยุ่งยากกันไม่ยาก
อันนี้บานนี้ให้ถามแน่ ได้มาไปอิสราเอลนี่
เมียว่าเมียซื้อกันนี่สิบอกกันเมียว่า
ฮะ
เมีย ห้องซื้อไม่ได้
อ๋อให้เพิ่น
เมียมาจะบอกเมีย
โอ
อัพไปยัง้
โอ้เพิ่นว่าให้ให้เพิ่นเอาก่อน
เมียซื้อวันที่หากันมา
เออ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 เอาเจ้านัดเหมือน เอฟ ซี แน่
วันที่หกเลยเอาให้หรอก
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี เลขลับอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ
ที่หกที่หกให้
อ่ะได้ยินจากปากเสี้ยนลูกแฝดเลยว่าเลขลับอิสราเอลนี่วันที่หกเพิ่นจังสิเอามาให้เฮา
เพราะว่าที่ผู้ว่า ผู้ว่าให้ไปให้เขาเจ้าไปเจ้าของไปซื้อพระบาทเขาเต็มก่อน
เออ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 โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขาเรียกกันเต็มไหม เขาเรียกกันซื้อไปได้ไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจโอเคเข้าใจเพราะว่าอันซุมือมันเลขอันเลขเต็มหลาย บานี่ มือนี่ เฮาสิเอาเลขสูตรแม่นบ่
เรื่องของผมแหละ
อ่าสูตรบนก่อนแม่นบ่
ผมทั้งล่างแหละ
อ่าอ่าอ่าวิ่งบนอยู่บ่มีตัววิ่งบ่
วิ่งวิ่งสามครับ
วิ่งบน
สาม
สาม จับคู่
เอาตัวเอาเอาตัวเดียวไปเลย
ฮะ
ชุดเดียว
ชุดเดียวไปเลยบ่
ครับ
เทั้งบนเทั้งล่างแม่นบ่
เวลาไปหา
อ๋อ บนตั้งหากอ่าโอเคบอกมาสุดใด
เอาหาสามเก้า
ห้าสามเก้า ตัดตัดบ่นี่เซียน
อยากตัดกระดาษสบายตัดตัดตัวเราจะจะสบายแล้ว
เอาเอาสามเก้า ห้าเก้าเนาะ
สามเก้าเก้าสามเลย
เก้าสามบ่
เก้าสามสามเก้าเลย
คู่เดียว
ผู้เดียว
อ่ะโอเค บูขึ้นเน้นคักแต่ว่าแต่ว่างวดก่อนเพิ่นก็เน้นคักกูดิพี่น้อง
เอาล่างครับล่างมัน
งวดก่อนน่ะเพิ่นก็ให้แปดหกหกนี่เห็นบ่คู่เดียวหกกระติดอีหลีน่ะ อ้าว
เอาเรื่องล่างครับเรื่องล่าง
ค่ะ
ล่างต้องสี่กับสองมาตัวหนึ่งดิ
วิ่งวิ่งล่าง
สี่กับสองมาตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยววิ่งล่าง สี่กับสองเอาเอาสี่เลยเสี้ยนเอาสี่
เอาสี่บ่
เพราะว่าส้นกับสูตรอันล่างข่อยไหม
จะซื้อตัวเดียวคู่เดียวเลยครับเหมือนว่ากัน
คู่เดียวเลยบ่
แต่ว่าสี่ จะบอกว่าผมมาสองมาบ่
เอาทันทันเซียนมักสองกะจัดไป
เอาละสองคู่เจ็ดสี่เจ็ดสองครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสอง
สองกับบ่แน่เนาะอะไรก็เกิดได้เนาะ <laughs> สองคู่แคนแคนท่าเนี่ย
เอาซื้อหลายแถวคู่เดียวเนาะ
โอ้มันมันออกคู่เดียวเนาะ มันออกตัวเดียว <laughs> เอา บ่บ่เน้นแม่นบ่ใส่ทั้งสองคู่โลดเนาะมันหน่อยๆคู่เนาะกลับตัวบ่นี่เซียนกลับตัวบ่
ไม่ตกดอก เด็กสามคู่มาสู้ครับซื้อทำมันนะ <laughs>
<laughs>
เอาละเรียกลักสิบเอาบ่ลักสิบเอาบ่
หลักสิบหยัง
อ๋อสิบทั้งหมดทั้งล่างตัว
โอ้ อ่ะว่ามา
สองสามสี่หลักสิบ
สอง สาม สี่
ผมเลยว่าเลยว่าสามเก้าคือบ่นั่นแหละ
โอ้สิบ
ล่างกับสี่กับสองตัว
สิบบนล่าง โอ้มันเดินมาตลอดบ่เซียนนี่
โอ้ยเสียนี่สีบงหมดแล้วไม่พิเศษเลยละเกอันนั้นครับ
ปาดตะกี้เอาไปอยู่ใส่
อันนี้ไม่ได้เรียกอันนี้ไม่ได้เรียกละ
ก็คือบ่เว้าสู่ฟังนี่
แต่ว่าไฟที่มัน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 ไม่ให้เบาเนาะ
ลัก บ่เอาบ่เว้าสู่ฟังเนาะคัน คันเว้าก็สิรู้ไผสิมีบ้านผู้ใดสิฮู้ว่าไผมีเลขหลักสิบหลักหน่วยเนาะ
ไม่มันทำให้มันเก็บแบบเก่ามาเก่าหลังเก่าสิบล้านเก่าสิบล้านในเก่าหนึ่งเนี่ย
อืม
มันนี่ครับเนี่ยมันนี่ที่อันนี้ที่ตัวมากไหมเนี่ยที่ตัวตัวมาถือว่าปีเนี่ย
ฮะ โอ้มาไหมบ่
ครับ
อ้าวว่ามา
ปี ปีมันผ่านมามัน ปีไม่เบิดปีเรื่องปีน่ะแต่ว่ามันมาตัวเดียวเด้บางทีมันของกันอยู่วะ
เออเอาว่ามา
ซื้อตลอดปีแล้วหาถึงปฏิจะซื้อ
อืม
หนึ่งศูนย์สามห้า
หนึ่ง สามห้า
หนึ่งศูนย์สามห้า
ศูนย์อีกตัวหนึ่งบ่
หนึ่งศูนย์สามห้า
โอเคโอเคได้แล้ว
ปฏิขายปฏิจะซื้อนะครับเมื่อปีน่ะ
คันบ่ติดซุ่มนี้บ่ต้องซื้อ
ต้องซื้อเลย ปีหนึ่งวิ่งขาขึ้น
คันบ่ติดซุ่มนี้บ่ต้องซื้อคันติดหนึ่งสามห้านี่ซื้อเลย
ครับครับ
เอาแสดงว่าสามมันก็มาเข้าตัวนี้แล้วนี่นี่เนาะ
เพราะว่าพวกสามเดียววิ่งสามเดียวน่ะ
โอ้สามบนตัวเดียว อืม
อันนี้ที่ตัวนี้วิ่งขาขึ้นครับ
คันสี่ตัวนี้บ่มีขาดทุนตี
อยู่ไม่ขาขึ้นไปในในเดี๋ยวปี
ว่างว่างหันว่างหันกับเขาหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เป็นกันนี่กันกันห้าก้อยกับหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าก้อยกับศูนย์นี่
เออ ห้าก้อนนี่ก็ศูนย์หกอ่ะมันมันสิบ่มันสิมาตารางบ่
เพราะหมุนทลายมันหมุนทลายผมนี่
เอ้า งวดก้อนกับเขาศูนย์หกเนาะ
ผมที่มาบนผมที่กัน
งวดอันงวดเมื่อนึงหันกับเขาเก้าหนึ่งแหมก็สิว่า
นั่นแหละเดี๋ยวเพิ่งเอาเพิ่งเอาจะว่าเพราะว่าร้านมาบนแล้วคิดว่า
เอาเอาเอาลงให้สุงวดได้เด้อเลขติดนี่เด้อ แต่ว่าอย่าลืมหลักสิบเป็นเด็ดขาดก่อนสิไปไสมาไส
แต่ไปไปจะไม่ได้เพิ่งเอามันขาดขึ้นมาขึ้นในเมืองเอารถ
ยินบ่ ก่อน
เดี๋ยว
ก่อนสิไปไสมาไสห้ามห้ามลืมหลักสิบเป็นเด็ดขาด เพราะว่าหลักสิบนี่เป็นตัวสำคัญเพราะว่าเฮาซื้อเลขนี่เฮาสิบ่ได้กลับนะ
ผมมามันกันสองสามสี่เนี่ยผมเอาสามสักห้าละเอาเอาห้าสามเก้าเนาะคือบ่
ก็จังว่า
ถ้าเป็นล้างมันสองกับสี่ล้างไหมผมเอาไว้เอาเป็นล้างของเองไหม
แม่นแม่นแม่น ข่อยก็นักไปทางสี่พู้นแหล้วมันตรงสูตรข่อยเนาะ <coughs>
ซื้อซื้อซื้อตัวเดียวเลยเหรอ ครับที่จะซื้อตัวเดียวเลยเหรอ
เออ ข่อยก็สินักไปทางสี่พู้นแหล้วมันตรงสูตรข่อยไหม
ครับครับ
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆค่ะเซียน
ครับ ครับครับ
อ่าประดับหน้าซะมันสิสวย อ้าวไปแล้วดิเพิ่นคันว่าไปไปแล้วดิคันเว้าก็เว้าน้อยๆไปจุดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเพิ่นนี่อ่าเว้าบ่มีเว้าบ่มีเลสไนเว้ามีแบบว่าคิดแบบไหนเอาแบบนั้นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ เลขลับอิสราเอล บัดได้แท้พันของเฮาเป็นของแท้น้องชายเพิ่นสิแม่นน้องชายทั้งแฟนเพิ่นพุ่นล่ะ อืมนี่ เลขลับอิสราเอลเพิ่นอยู่อิสราเอลนำกัน เพิ่นอยู่อิสราเอลนำกันแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยโทรมาให้อ้ายเพิ่นว่าซั่นเอ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม ว่าแม่ครัวสิลงเลขลับอิสราเอลเซียนลูกแฝดตอนใด เพราะว่าเซียนลูกแฝดได้มาแบบทางอิสราเอลโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาแม่ครัวก็บ่กล้าเว้าแล้วเพราะว่าแม่ครัวบ่ฮู้จักว่า อ่าเลขลับอิสราเอลนี่มาจะไสบ่แม่ครัวก็บ่รู้พร้อมเพราะว่าบ่ได้เบิ่งอ่าคลิปทางอื่นเนาะ บานพอดีลงเซียนลูกแฝดว่าเลยถามเพิ่นว่าเลขมาแต่ไสมาแต่ทางอิสราเอลเจ้าบ่ฮู้จักบ่ว่าเลขดังเลขดังอ๋อดังอีหยังเนาะบ่ฮู้จักแล้วก็วางสิแล้วเนาะแนวเฮาบ่ฮู้จักเฮาก็ว่าบ่ฮู้จักแม่นบ่พี่น้อง เอ้า บานนี้สิได้บอกพี่น้องว่าติดตามไว้วันที่หกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจังสิเว้าสู่เฮาฟังว่าวันที่หกเลขลับอิสราเอล จะเดินต่อหรือว่าแบบไหนแต่ว่าเพิ่นได้มาแต่ละอิสราเอลโดยตรงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะติดตามไว้ อ่ะมาเบิงเซียนลูกแฝด วิ่งบนสามตัวเดียว หลักสิบบนล่างสองสามสี่ จับคู่บนมีหาสามเก้าสามเก้าเก้าสาม คู่เดียวแขนแขนเน้นให้คู่เดียวคักคัก วิ่งล่างสี่กับสองอันนี้ส้นสูตรแม่ขั้วละเด้อที่ปล่อยไปมือเศร้านี่ ห้าสามสี่ ห้าสี่สาม งวดก้อนกับศูนย์เก้าแปดเด้อพี่น้องศูนย์แปดเก้า อย่าลืมเลขสูตรนี่นี่ เดินมาไว้ใจได้พี่น้องแม่ขั้วไว้ใจได้เลขสูตรนี่ แล้วบานนี้จับคู่ล่างกับมีเกตสี่เกตสอง เลขติดเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นเลขเด่นเลขติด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  เด่นติดเด้อพี่น้องเด้อเด่นติดติดเด่นเด้อ ถ้าบ่มีสี่ตัวเสี้ยนลูกแฝดว่าอย่าอย่าไปเล่นเป็นเด็ดขาดเพราะว่าเลขสี่ตัวนี่ มาทั้งปีลาวาเอ้า กดติดตามเลขลับอิสราเอลเซียนลูกแฝดไว้ เดี๋ยวเฮาจะได้ผาดข่าวสารนี่พี่น้องกันเฮาบ่กด กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้คันผู้ใดบ่เห็นคลิปแม่ครัวกับพยายามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนขึ้นคลิปเดี๋ยวจะเด้ง อ่ะพอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอบคุณมากๆค่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ